สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ทีมงาน นครแดงโปรโมชั่น พามาชมทิวทัศน์ แม่น้ำปัตตานี จากมุมสูงครับคือเราถ่ายจากสะพานสูง ข้ามแม่น้ำปัตตานีครับ มองไปด้านล่างในแม่น้ำปัตตานีครับ ซึ่งวันนี้ เป็น วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่อยู่ในระหว่าง เดือนรอมฎอน หรือเดือนแห่งการถือศีลอดเดือนแห่ง การทำความดีของพี่น้องอิสลามนะครับ บรรยากาศแม่น้ำปัตตานีก็ยังมี เรือหางยาว แล่นอยู่ไม่มากนะครับ และนี่คือ ท่าเรือสะพานปลา ซึ่งเป็นท่าเรือประมง ให้เรือประมงจาก ทะเลอ่าวไทยนะครับเข้าเทียบท่าที่นี่ เอาปลามาขายครับ ที่สะพานปลาแห่งนี้นะครับ ตอนนี้มีเรือสองลำนะครับที่กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทย กำลังถ่ายเทปลาออกจากเรือ ออกขายให้กับแม่ค้านะครับ ครับ ด้านหลังก็คือตลาด จัดการค้าส่งค้าปลีกปลานะครับจากเรือประมงครับท่านผู้ชมครับ นะครับตอนนี้เราอยู่สะพานสูงนะครับสะพานสูงครับ เรืออีกลำกำลังจะออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ กำลังจะไปหาปลาหรือจะไปทำธุระนะครับ ฝั่งที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้คือฝั่ง จะออกไปสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสู่ฝั่งดูฝั่งที่เข้าไปในตัวเมืองปัตตานีกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ที่กลางแม่น้ำปัตตานี เราเห็นเรือประมงกำลังแล่นเข้ามา จากทะเลอ่าวไทยนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ท่าเทียบเรือประมงนะครับ มารอดูว่าจะเข้าท่าเทียบเรือจุดไหนครับ เรือประมงสองลำกำลังเข้าท่าเทียบเรือนะครับ สองท่านะครับท่านผู้ชมครับ ครับเรามาดูอีกด้านหนึ่งของสะพานนะครับ จะเห็นแม่น้ำปัตตานีและชุมชน เขตเมืองปัตตานีนะครับ สองฝากฝั่ง ตามที่เรามองเห็นก็มีเรือประมงอยู่ตลอดนะครับ แม่น้ำปัตตานี ด้านนี้นะครับก็จะเข้าไปสู่ใจกลางเมืองปัตตานีนะครับ เหนือขึ้นไปก็จะเป็น อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีแล้วก็จะเข้าสู่ อำเภอ เมืองยะลา กรงปีนังบางสตา นั่นแหละครับเขื่อนบางลาง ต้นน้ำที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศแม่น้ำปัตตานี และชุมชนนะครับ ชุมชนประมงก็จะแออัดหน่อยนะครับอยู่ริม แม่น้ำปัตตานีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ นครแดงโปรโมชั่นครับสวัสดีครับ ท่าเรือสะพานปลาแม่น้ำปัตตานี คึกคักขายปลาตอนเช้าๆเรือประมงเข้าท่า จำนวนหลายลำครับ
ครับแป๊บเดียว มาไม่เคยกินเลย